นะที่ ว่าด้วยกันเหนี่ยวนำกันนี่นะ สูตรที่ว่าด้วยกันเหนี่ยวนำกันอีกสูตรหนึ่งก็สูตรนี้ นะ ต่อมาเลยนะคิชกาวะสถสูตร นะ361พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระตำหนักที่สร้างด้วยอิฐใกล้หมู่บ้านของพระญาติณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่า ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย สัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุนะความหมายรู้ต่างๆเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุอาศัยสภาพนั้นๆนั่นแหละธาตุคือสภาพที่อยู่ในจิต นั้นๆนะมันทำให้ตัวเองนี่หมายรู้ทำให้คนอื่นหมายรู้ตาม นะเนี่ยหมายรู้ตรงนี้อาศัยสภาพในจิตนั่นแหละมันทำให้เกิดสัญญาหมายรู้ทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจ บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุ อาศัยสภาพที่อยู่ในจิตนั่นแหละ นะทำให้เกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจขึ้นมา วิหิงสาวิตกบังเกิด วิตกะความคิด บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุ ความคิดก็บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุอื่นๆก็เหมือนกันนะความพอใจ นะการแสวงหามันก็บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุทั้งนั้นนะ362เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระกัจจานะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทิฏฐิที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธะในบุคคลที่มิใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ย่อมปรากฏเพราะอาศัยอะไร ก็คืออะไรเป็นเหตุให้ผู้ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้านั้นสามารถที่จะมีทิฏฐิความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนได้ทั้งที่ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่ก็จะมีทิฏฐิ ทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจถูกตรงตามนั้นได้มันจะเป็นได้เพราะอะไร นะ363พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระกัจจานะ ธาตุคืออวิชชานี้เป็นธาตุใหญ่แลนะธาตุที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยอวิชชา ใหญ่โอ้โห อวิชชานี่ผู้คนจมอยู่ในนี้เท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลยเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บ คือวิชชา ธาตุใหญ่ที่สุดเลยครอบงำชีวิตคนสัตว์ ทั่วไปเลย ธาตุเห็นไหมคืออวิชชานี้เนี่ยมันเป็นสภาพอยู่ในจิตใช่ไหมอวิชชา แม้ธาตุคือสภาพในจิตคืออวิชชานี้เป็นธาตุใหญ่แล ดูกระกัจจานะ สัญญาที่เลวนะความหมายรู้ที่มันเลวเลวร้าย นะทิฏฐิที่เลว นะทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่เลว คือไปทางกิเลสนั่นแหละเลวร้ายก็ไปทางกิเลส วิตกะที่เลวมีกามมีพยาบาทมีเบียดเบียนนี่แหละความคิดที่เลว เจตนาที่เลวความปรารถนาที่เลวความตั้งใจที่เลวบุคคลที่เลววาจาที่เลว นะบังเกิดขึ้นเพราะ อาศัยธาตุที่เลว เห็นไหม ต้องมีคนมีธาตุที่เลวนะ จึงจะทำให้เกิด สิ่งนี้ธาตุคือสภาพจิตที่มันเลว แล้วมันจะทำให้ตัวเองและก็ผู้อื่นนั้นมีสภาพอันนี้เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม นะมันจะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเลย บุคคลที่เลวนั้นย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมแต่งตั้งย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกเห็นไหมบุคคลที่เลวนี่เป็นไง บุคคลที่มีธาตุที่เลวนี่ย่อมบอกย่อมแสดงมันจะมี สิ่งบ่งบอกมีสิ่งแสดงทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ทั้งท่าทีลีลาทั้งสายตามันครบหมดน่ะ นะ ทั้งปากทั้งท่าทีลีลาทั้งสายตาทั้งทุกอย่างคลื่นออร่าทุกอย่างนั่นแหละนะ <laughs> นะองค์ประกอบทั้งหมดของเขา การคิดการพูดการทำนั่นเองจะแสดงออกมาให้คนเนี่ยได้รับรู้ ย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติย่อมแต่งตั้งย่อมเปิดเผยมันจะเปิดเผยออกมา ย่อมจำแนกจะจำแนกโอ้ยอธิบาย เสพอันนั้นอันนี้สุขอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แล้วทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาจะปรุงแต่งจำแนกนี่เป็นสภาพปรุงแต่งขึ้นไปสังขารปรุงแต่งไปเรื่อย แตกตัวไปเรื่อยปรุงแต่งไปเรื่อยเหนี่ยวนำกันไปเรื่อย ย่อมทำให้ตื้นเห็นไหมมันก็จะจากลึกๆๆๆตื้นออกมาให้คนได้รับรู้ ซึ่งธรรมที่เลวนะจะทำให้ตื้นขึ้นมาซึ่งธรรมที่เลว เรากล่าวว่าอุบัติการเกิดของบุคคลที่เลวนั้นย่อมเลวเนี่ย มันทำให้เกิดแรงเหนี่ยวนำต่อเนื่อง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 กันไปมันย่อมเลวเท่านั้นแหละนะ บอกแสดงออกไปมันก็ย่อมเลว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 เห็นไหมล่ะบางเรื่องบางราวที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายมากๆๆๆเนี่ย รัฐบาลที่ดีในประเทศที่มีรัฐบาลที่ดีจะบอกว่าอย่าเปิดเผยออกไปนะอย่าเปิดเผยออกไปนะ มันจะไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ในหลายเรื่องเลยนะเขาจะไม่ให้เผยแพร่ภาพบางสิ่งบางอย่างที่ ทำไปแล้วมันจะมีการเหนี่ยวนำกันต่อเคยได้ยินไหมดาราฆ่าตัวตายแล้วคนอื่นฆ่าตัวตายตามมีไหม มีเคยเห็นไหมประกาศยิงอะไรต่างๆแล้วทำให้เด็กๆหรือทำให้ใครๆทำตามมีไหมนั่นอย่างนั้นน่ะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ถ้ายิ่งมีภาพออกไปนะในการทำเร็วๆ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 เร็วแบบนั้นแบบนี้ออกไปเนี่ยเขาจะพยายาม ไม่ให้มีภาพออกเพราะว่าเขารู้ว่ามันจะไปเหนี่ยวนำให้กับคนโง่ คนมีอวิชชามันมี ความไม่รู้ความโง่อยู่จิตที่อ่อนแออยู่นี่ พอเจอนั้นเข้าไปปุ๊บนี่มันจะเหนี่ยวนำกันต่อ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 เลย นะต่อเลยนะ มันเป็นสัจจะ มีไหมใครไปกินของมีพิษแล้วมันทำให้คนอื่นอยากกินตามมีบ้างไหม มันมีอยู่เนาะอย่างนั้นน่ะมีไหมมีไหม มีเคยเป็นไหม เคยเป็นเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแบบเหนี่ยวนำเขาหรือเขาเหนี่ยวนำเป็นทั้งสองเลยเหรอโอ้เป็นทั้งสองเลยโอ้ อย่างนั้นน่ะนะอย่างนั้นน่ะนะมันเลวอย่างนั้นแหละนะ เลวอย่างนั้นแหละมันเหนี่ยวนำกันอย่างนั้นน่ะต่อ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 กันไปอย่างนั้นน่ะ นะเรื่องไหนเลวๆเนี่ยมันต่อกันทั้งนั้นแหละ นะคนที่จิตอ่อนแอก็ไปด้วยกันเลยเนาะอ้อมล้อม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 เลยเนาะ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันมีจริงนะในโลกนะจะบอกให้ เรื่องไหนเรื่องไหนก็แล้วแต่ นะบางทีแต่งเนื้อแต่งตัวเคยเห็นไหม เขาแต่งตัวกันในโลกก็พอมีคนนะ ดาราหรือใครๆแต่งที่เขารู้สึกว่า แต่งแล้วทำท่าว่ามันเท่มันเป็นสุขแล้วคนอื่นรู้สึกตามแล้วทำตามกันมีไหมโอ้ยมีเลยลืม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 เลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะตามกันตามกันตามกันเลยแหละบางทีเพลงไร้สาระยังตามกันมีไหม มีนะเพลงไร้สาระมันก็ตามกัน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 เลยนะโอ้โหเลวจริงๆเลยนะ มันเร็วมากเลยนะความเลวๆทั้งหลายเนี่ยความเลวนี่แหละเร็วที่สุดเลย แล้วเดี๋ยวนี้ความเลวทั้งหลายนะอยู่ที่ไหนมากที่สุด มือถือแท็บเล็ตเนี่ยอยู่ที่นั่นน่ะเยอะที่สุดเลยคนเลวทั้งหลายก็สื่อสารกันอยู่ในมือถือนั่นแหละนะอยู่ในโทรศัพท์มือถือในแท็บเล็ตต่างๆนั่นนะสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนี่โอ้ยสื่อเลวๆเต็มไปหมดเลยความเลวๆสื่อเรื่องกามเรื่องพยาบาทเรื่องเบียดเบียนอยู่ในนั้นนะ อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาซึ่งมันโอ้โห มันเป็นกิเลสเต็มๆเลยอยู่ในนั้นนะ คนนี่ ถูกมอมเมาเสพกันแหลกลานเลยเพราะฉะนั้นเร็วที่สุดเลย การอุบัติของคนที่เลวนั้นย่อมเลวเขามีเชื้อกิเลสอยู่แล้วด้วยนะไปเติมเชื้อกิเลสให้มันก็โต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 เข้าไปเท่านั้นแหละแล้วก็ลามไหม้ไปทั่วเลยตอนนี้กำลังลามไหม้ไปทั่วเลย เพราะอุบัติของบุคคลที่เลวนั้นย่อมเลวเพราะคนเลวนั้นเป็นไงเนี่ยบุคคลที่เลวนั้นย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมแต่งตั้งย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกย่อมทำให้ตื้นซึ่งธรรมที่เลวนะมันจะทำให้เกิดความปรากฏขึ้นมามีไหมมีไหมมีเต็มเลยในมือถือในสังคมนี่มันเยอะไปหมดเลย เรากล่าวว่าอุบัติของบุคคลที่เลวนั้นย่อมเลว เขาหลงว่ามันถูกมันต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องคิดต้องพูดต้องทำอย่างนี้แหละต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องเสพแบบนี้แหละถึงจะเป็นสุขถ้าไม่ได้เสพแบบนี้จะเป็นทุกข์ ต้องทำแบบนี้ถึงจะถูกต้องถึงจะดีงามถึงจะเป็นสุขถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องไม่ดีงามมันเป็นทุกข์ เขาหลงทางเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นกงจักรนี่เปิดเผยกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน ให้เราได้เปิดเผยไม่สู้เขาไอ้ทางที่มันดีทางที่มันถูกต้อง ทางที่มันพ้นทุกข์ทางที่มันดีงามเนี่ยมันมีน้อยคนที่เปิดเผยเปิดเผยไม่สู้เขาเขาเยอะกว่าแพ้เขา แพ้เขาตลอดกาล นะแพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้กันแต่อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขก็เอาละว่าเนาะ นะเราอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขก็เหนียวนำคืนมาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละนะ เหนี่ยวนำคนมีปัญญาคืนมาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วก็เหนี่ยวนำแม้แต่คนที่ มีกิเลสอยู่นะ มุ่งไปทำชั่วอยู่ถ้ามีพลังความดีเนี่ยเหนี่ยวนำไว้เนี่ยเขาจะไปทำชั่วนั้นน้อยลงช้าลง เขาจะทำน้อยลงช้าลงเพราะฉะนั้นช่วยได้ช่วยได้ดีกว่าดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่มีพลังความดีดีกว่าไม่มีพลังพุทธะทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปอย่างน้อยเขาไปทำชั่วช้าลงน้อยลงมันก็ยังดี นะแล้วเวลาเขาทุกข์เขาจะกลับมาได้ง่ายเพราะมันมีตัวอย่างบันทึกไว้ในจิตวิญญาณเขามันจะช่วยเขาได้ อ้าวต่อไปมาดูอีก ดุกรกัจจานะ สัญญาที่ปานกลาง ทิฏฐิที่ปานกลาง สัญญาความหมายรู้ที่ปานกลางก็คือกัลยาณชนปานกลางนี่นะเป็นกัลยาณชนคือคนที่ ทำดีนะทำดีแต่ก็พยายามที่จะมาทำดีพยายามที่จะมาทำดีแต่ลดกิเลสไม่เป็น กัลยาณชนเนี่ยพยายามทำความดีพยายามช่วยเหลือผู้อื่นแต่ตัวเองลดกิเลสไม่เป็นหรอกนะยังลดกิเลสไม่เป็นก็กดข่มเอากิเลสก็ข่มเอาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ข่มไป นะยังลดกิเลสไม่เป็นสุดท้ายยังตบะแตกอยู่นะ แต่ก็ยังดีกว่าคนเลว คนเลวนี่มันไม่กดข่มอะไรเลยแล้วมันเสพกิเลสทำชั่วอย่างเดียวเลยทำเลวร้ายอย่างเดียวเลย คนดีนี่ยังกดข่มอยู่เฮ้ยอย่าไปทำมันเลวมันเลวมันเลวมันร้าย ยังกดข่มไปได้ แต่ก็ยังไม่เบิกบานเต็มที่เพราะว่ากำจัดกิเลสไม่เป็น นี่เรียกว่าสัญญาที่ปานกลาง ถ้าดีเกิดแล้วสุขใจชอบใจดีไม่เกิดทุกข์ใจไม่ชอบใจอันนี้ยังมีสภาพอย่างนี้อยู่ แล้วก็ยังน่า กาม น่าอบายมุขกามโลกธรรม อัตตาหลายอย่างก็ ยังกดข่มเอากดข่มเอานะกดไม่ได้ก็ไปเสพอยู่ นะกดข่มเอากดไม่ได้ก็ไปเสพอยู่ นะยังเป็นกัลยาณชนแต่ก็ถือว่าดีขึ้นมานะคนดีทั่วๆไปอันนี้คนดีทั่วๆไปที่ยังมีกิเลสอยู่ เรียกว่าสัญญาที่ปานกลาง ทิฏฐิความ ทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ปานกลางวิตกะความคิดที่ปานกลางเจตนาที่ปานกลางความปรารถนาที่ปานกลาง ความตั้งใจที่ปานกลาง บุคคลที่ปานกลาง วาจาที่ปานกลาง บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุที่ปานกลาง บุคคลที่ปานกลางนั้นย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมแต่งตั้งย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกทำให้ตื้นซึ่งธรรมที่ปานกลาง เรา กล่าวว่าอุบัติของบุคคลที่ปานกลางนั้นเป็นปานกลาง นะเนี่ยถ้าบุคคลที่ปานกลางเป็นกัลยาณชน ขึ้นมานี่ก็จะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นกัลยาณชนนี่แหละเป็นคนดีทั่วไป สูงสุดก็ได้เท่านี้เป็นปานกลางนี่แหละ จะสูงกว่านี้ไม่ได้ แต่พอบำเพ็ญไปมากๆมากๆจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมจะเลื่อนจากชั้นปานกลางเป็นชั้นสูงสุดเป็นชั้นประณีตจะเริ่มฟังธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งได้ นะแล้วเริ่มเข้าใจเริ่มปฏิบัติได้เป็นลำดับจะก้าวมาสู่ อีกอันหนึ่ง เอามาดูชั้นต่อไป ดูกระกัจจานะสัญญาที่ประณีต มา ทีนี้มาถึงประณีตแล้วประณีตนี่สูงสุดเลยปณีตาประณีตนี่พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นะประณีตนี่พ่อครูแปลว่าพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนะชำระกิเลสได้ได้นิพพานไปเป็นลำดับลำดับนี่คือสัญญาที่ประณีตสัญญาความหมายรู้ที่ประณีต เป็นธรรมะที่ระดับ นะพ้นกิเลสพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับแล้วจะไม่เหมือน ปุถุชนที่เลวจะไม่เหมือนกัลยาณชนที่ดี กัลยาณชนที่ดีนี่ก็ยังโอ้ยังมีทุกข์อยู่มาก นะปุถุชนนั้นยิ่งทุกข์หนักใหญ่เลยกัลยาณชนนี่ก็ยังทุกข์อยู่มากแต่ก็ทุกข์น้อยกว่า นะปุถุชน อันนี้จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับเลยนะ ถึงชั้นประณีตแล้วถึงชั้นพุทธะแล้ว ประณีตานี่จะอยู่ในลักษณะพุทธธรรม7ปณีตาคือประณีตจะอยู่ในชั้นของพุทธธรรม7ธรรมที่พาพ้นทุกข์ได้ นะ ธรรมที่พาพ้นทุกข์ได้นี่แวะลักษณะพุทธธรรม8ประการนะ ลักษณะพุทธธรรม8ประการไม่ใช่7นะพุทธธรรม8ปณีตานี่จะอยู่ในลักษณะของพุทธธรรม พระไตรปิฎกเล่มที่9พรหมชาลสูตรข้อที่26เนี่ย ลักษณะของพุทธธรรม8ประการคัมภีรา ลึกซึ้งทุตสาเห็นตามได้ยากทุรนุโพธา รู้ตามได้ยากสันตาสงบปณีตาประณีตนี่ไงปณีตาอยู่ตรงเนี้ย จะเป็นธรรมที่ประณีตที่ น่าพ้นทุกข์พ้นกิเลสไปเป็นลำดับลำดับนะ อัตกาวจราคาดคะเนเดาไม่ได้นิพพุนาละเอียดระดับนิพพานระดับโอ้โหไร้ทุกข์ถาวรเลย บัณฑิตเวทนิยารู้ได้เฉพาะบัณฑิตเท่านั้นผู้ที่เข้าถึงธรรมนั้นแล้วเท่านั้นจึงจะรู้ได้ นะ อ้าวก็เป็นลักษณะของพุทธธรรมธรรมะที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ เอามาดูต่อทีนี้ ดูกรกัจจานะสัญญาความหมายรู้ที่ประณีตเนี่ยที่พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ ทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ประณีตวิตกะก็ นะความคิดที่ประณีต นะเจตนาที่ประณีตความปรารถนาที่ประณีตความตั้งใจที่ประณีตบุคคลที่ประณีตวาจาที่ประณีตบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุที่ประณีต นะต้องมีคนที่ปฏิบัติ มีสภาวะจิตที่ประณีตได้คือพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับได้ จึงจะเปิดเผยความจริงอันนี้ขึ้นไปแล้วคนอื่นก็หมายรู้ตามและปฏิบัติตามได้ บุคคลที่ประณีตนั้นย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมแต่งตั้งย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกย่อมทำให้ตื้นซึ่งธรรมที่ประณีต เรากล่าวว่าอุบัติของบุคคลที่ประณีตนั้นย่อมประณีตนี่ไงการเกิดของบุคคลที่ประณีตนั้นก็จะประณีต นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ นี่คือสัจจะอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นธรรมที่เหนี่ยวนำกันต่อเนื่องต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นการเกิดของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอริยะคือบุคคลที่ประณีตก็จะเหนี่ยวนำให้ผู้อื่นนั้นได้ธรรมะที่ประณีตนั้นไปด้วยท่านจะเปิดเผยออกไปให้คนได้รับรู้แล้วก็เหนี่ยวนำให้คนนั้นปฏิบัติตามได้ตามบารมีของแต่ละท่านแต่ละท่านตามความขยันด้วยท่านขยันก็จะได้มากท่านขี้เกียจก็ได้น้อยนะ ขยันมากก็ได้มาก มีพระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้าเหมือนกันท่านไปถามว่ามีไหมสมัยไหนที่พระพุทธเจ้าที่ศาสนาอายุสั้น มีหรือเปล่าว่างั้นนะมีไหมพระพุทธเจ้าบอกมีแต่ก็ยกตัวอย่างที่อายุสั้นเพราะว่าอะไรเพราะพระพุทธเจ้านั้นท้อพระทัยในการแสดงธรรม คนมันดื้อมากมันแย่มากท่านก็ท้อพระทัยในการแสดงธรรม ก็เลยศาสนาก็เลยอายุสั้น เพราะเมื่อใดที่พระพุทธเจ้าหรือ พระโพธิสัตว์หรือพระอริยะนี่ท้อใจนั่นนะ โอ้นะ รู้สึกคนไม่ตั้งใจเรียนมัน รู้สึกมันเข้าใจยากนะคนเข้าใจยากเหลือเกินถ้าท้อใจขี้เกียจสอนขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ตัวใครตัวมันละทีนี้นะ <laughs> ขี้เกียจสอนเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นแหละนั่นแหละ นะขนขวายน้อยแล้วนะนั่นแหละศาสนาจะอายุสั้น ศาสนาจะอายุสั้นแต่ถ้าท่านยังมาฟิตๆอยู่นะขยันสอนขยันสอนขยันสอน ศาสนาจะอายุยืนก็คือคนจะได้รับประโยชน์ที่มาก มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็สานพลังกันต่อยอดศาสนาขึ้นไป นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ <coughs> นะ อันนี้ก็เป็นพลังเหนี่ยวนำกันอีกเหมือนกันนะ ในหินาธิมุตติสูตร นะพระไตรปิ